Mindset ที่3นะครับ Mindset ที่3ที่ผมอยากจะเอามาบอก ต่อเนื่องจากตัวเมื่อกี้เลยนะครับต่อเนื่องจากกูเมื่อกี้เลยก็คือว่า เมื่อคุณเจอปัญหา ให้เปลี่ยนจากคำว่าปัญหาเป็นคำว่าท้าทาย คุณอย่าพูดคำว่าปัญหาพอคุณพูดคำว่าปัญหาแล้วคุณรู้สึกยังไงครับ เหนื่อยไหม คุณรู้สึกเหนื่อยคุณรู้สึกโอ้โหนี่ฉันจะเจอเรื่องอะไรอีกแล้วเนี่ย มันจะความเหนื่อยมันจะมาก่อนเลยเพราะอะไรเพราะเราถูกโปรแกรมแบบนั้นมาตั้งแต่เด็กอะนะครับตั้งแต่เด็กเลยว่าเนี่ยคือปัญหาไอ้เนี่ยคือตัวปัญหาไอ้นี่คือตัวที่ทำให้เหนื่อยใช่ไหมครับแต่เมื่อไหร่ก็บอกว่า เฮ้ยฉันกำลังเจอเรื่องที่ท้าทายนะแปลว่าอะไรแปลว่ามันกำลังปลุกไฟในตัวคุณ มันกำลังจะเพิ่มศักยภาพในตัวคุณมันกำลังจะขยายศักยภาพของตัวคุณ คราวที่แล้วผมเคยสอนเรื่อง comfort zone ไปใช่ไหมครับนั่นแหละครับมันจะเป็นการขยายศักยภาพขยาย comfort zone ของคุณนะครับแค่คำพูดคำพูดเดียวนี่แหละครับถ้าเกิดใครติดปากอ้าวซวยแล้วเจอปัญหาอีกแล้ว ทำไงดีล่ะเนี่ย เปลี่ยนเป็นโอ้โหเนี่ย โอ้เว้ยมีเรื่องที่ท้าทายเข้ามาให้ทำอีกแล้วเว้ย ผมใช้เรื่องนี้ผมใช้ประโยคนี้จนติดปากอยู่ตลอดนะครับจนลูกน้องรู้สึกว่าเฮ้ยพี่นี่ไม่มีทางเหนื่อยไม่มีคำว่าเหนื่อยไม่มีคำว่าอะไรเลยนะ คือพอเราเปลี่ยน mindset แบบนั้นเราก็จะสนุกกับมัน นะครับอันนี้ผมฝากไว้ให้คิดนะครับว่า วิธีการ เมื่อคุณเจอปัญหา ให้เปลี่ยนจากคำว่าปัญหาเป็นคำว่าท้าทายตัดมันออกไปจากชีวิตของคุณเลยไม่ต้องไปสนใจไม่ต้องไปเสียดายแล้วคำคำนี้ครับตัดมันออกไปเลยนะครับแล้วเปลี่ยนคำว่าเฮ้ย นี่มันเป็นเรื่องที่ท้าทาย มันท้าทายกับศักยภาพของฉัน ฉันจะเอาชนะกับอุปสรรคและปัญหานี้ นะเมื่อกี้เห็นมีอุปสรรคกับปัญหา <laughs> คือคุณตัดไปเลยนะคำว่าปัญหาเนี่ยอุปสรรคเนี่ย คุณเปลี่ยนเป็นว่าคำว่าท้าทายนะครับใคร get ข้อนี้บ้างใคร get ข้อนี้บ้าง นะครับสวัสดีคุณเสกนะครับสวัสดีคุณวีคุณสมศักดิ์คุณปีเตอร์นะครับที่เข้ามานะครับโอเค ใคร get คำนี้บ้างครับใคร get คำนี้บ้างนี่คือ step ข้อที่3นะครับที่เอามาเปลี่ยน mindset ของคุณนะฮะโลกภายในของคุณ เท่ากับโลกภายนอกของคุณท่องคำนี้ไว้นะครับวันนี้เราจะมาว่ากันในเรื่องของโลกภายในนะเรื่องของโลกจิตใต้สำนึกนะครับจิตใต้สำนึกเรื่องของโลกว่าเอ้ยมันจะสั่งการของคุณไปยังไงนะครับ ความคิดของคุณเป็นตัวกำหนดผลลัพธ์เพราะฉะนั้นวันนี้ผลลัพธ์ของคุณเป็นแบบไหนแปลว่าที่ผ่านมาความคิดของคุณนั่นแหละเป็นตัวส่งผลให้เกิดผลลัพธ์วันนี้ เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากจะเปลี่ยนผลลัพธ์ใหม่คุณเปลี่ยนวิธีการคิดแบบใหม่ครับด้วยวิธีการเทคนิค 7 Mindset วันนี้นะครับผมจะเอามาบอกคุณรับรองคุณจะเปลี่ยนชีวิตใหม่ได้แน่นอนนะฮะ โอเค